ลูกเขยมังกรบทที่สองร้อยหกสิบสี่บนที่สูงร้อยเมตร ไม่เป็นไรฉันเข้าใจได้ เย่ไห่ถังใจเย็นลงมาแล้วตอนนี้ไม่เจอเซี่ยเมิ่งเหยาเฉินเฟิงร้อนใจก็ปกติมากเพียงแต่ไม่รู้ทำไมเมื่อสักครู่ท่าทีแบบนั้นของเฉินเฟิงถึงทำให้ในใจเธอไม่สบายเอามากๆคุณสงสัยว่าคนที่ลักพาตัวภรรยาคุณไปเป็นพวกเดียวกันกับโจรเถื่อนนอกเขตกลุ่มนั้น เย่ไห่ถังถามขึ้นคนที่ลักพาตัวเซี่ยเมิ่งเหยาไปเห็นได้ชัดว่าเป็นจอมยุทธกลุ่มหนึ่งและในข่าวที่เธอรู้มาหวังเมืองหลงมีความสัมพันธ์อันดีกับโจรเถื่อนนอกเขตหลายคนนั้นเดิมทีไม่มีความเกี่ยวข้องกับจอมยุทธนี่เป็นเพราะเฉินเฟิงรับมือกับเหตุการณ์ฉุกละหุกแบบไม่ทันคิดให้อย่างรอบคอบอย่างชัดเจน มีความเป็นไปได้เฉินเฟิงตอบ ตำแหน่งของโจรเถื่อนนอกเขตหลายคนนั้นฉันก็ไม่ค่อยรู้ดีนักฉันรู้แค่ว่าพวกเขาอยากลงมือกับภรรยาของนายข่าวนี้เจ้าหนี้ของหวังเมืองหลงเป็นคนรายงานตอนที่เขาบอกว่าเขาทวงหนี้กับหวังเมืองหลงหวังเมืองหลงแอบบอกเขามาว่ารู้จักโจรเถื่อนนอกเขตหลายคนเตรียมให้พวกเขาช่วยลักพาตัวเซี่ยเมิ่งเหยาเย่ไห่ถังพูดนิ่งๆบ่อนพนันหลายแห่งใหญ่ที่สุดของเมืองชางโจวล้วนเป็นตระกูลเย่เปิดดังนั้นตระกูลเย่จึงมีพลังควบคุมข่าวทุกที่ของเมืองชางโจวอย่างเด็ดขาดตีหวังเมืองหลงให้ตายก็คาดไม่ถึงว่าเจ้าหนี้คนนั้นของเขาจะเป็นคนของตระกูลเย่ ตอนนี้หาหวังเมืองหลงเจอหรือยัง เฉินเฟิงถามเสียงทุ้ม ไม่เจอหวังเมืองหลงปิดเครื่องไปแล้ว ใช่ผมรู้แล้วเฉินเฟิงล็อกคิ้วแน่นตอนนี้ดูแล้วความน่าสงสัยของหวังเมืองหลงใหญ่มากเขารู้จักโจรเถื่อนนอกเขตหลายคนนั้นยังมีความเป็นไปได้ว่าคือจอมยุทธด้วย ฉันจะให้คนของตระกูลเย่ช่วยคุณหาเซี่ยเมิ่งเหยาเย่ไห่ถังพูดเรียบๆเฉินเฟิงตะลึงก่อนจะบอกว่าขอบคุณ ไม่เป็นไรนี่คือการตอบแทนที่เมื่อวานคุณดื่มเหล้าเป็นเพื่อนฉันน้ำเสียงของเย่ไห่ถังยังคงสงบนิ่งราวกับพูดเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่เกี่ยวกับตนเอง เฉินเฟิงหมดคำจะพูดอยู่บ้าง ขณะเดียวกันหลังจากที่วางสายโทรศัพท์ของเย่ไห่ถังทั้งเมืองชางโจวก็เริ่มแอบเคลื่อนไหวลับๆคนนับร้อยร้อยเดิมออกมาจากถิ่นฐานของแต่ละคนใช้ใจกลางเมืองเป็นจุดเริ่มต้นเริ่มส่งกำลังค้นหาทางด้านนอกขึ้นมา กู้ตงเซินฮานหลงตระกูลจางตระกูลเซินตระกูลเย่ ลูกน้องภายใต้เฉินเฟิงกำลังเกือบทั้งหมดที่สามารถใช้ได้ล้วนเริ่มใช้การ ค่ำคืนนี้ทั้งเมืองชางโจวล้วนถูกพลิกหงายขึ้นแล้ว เช้าวันต่อมาเฉินจื้อหลี่ได้รับข่าวแล้ว พี่ใหญ่ครั้งนี้เกรงว่าพวกเราหาเรื่องวุ่นเข้าจริงๆคนเบื้องหลังแม่คนนี้ไม่ธรรมดามากจริงเฉินจื้อหลี่นำเรื่องที่กู้ตงเซินฮานหลงตระกูลเย่ตระกูลจางตระกูลเซินหลายตระกูลนี้ร่วมมือออกค้นหาเล่ามารอบหนึ่ง หลังฟังจบสีหน้าของเฉินจื้อเหวินเคร่งขรึมขึ้นมา เขาอาจจะประเมินอำนาจของเบื้องหลังเซี่ยเมิ่งเหยาสูงไป กลับคาดไม่ถึงว่ายังประเมินต่ำไปอีก สามารถระดมกำลังตระกูลเย่ตระกูลเสินตระกูลจางตระกูลเก่าแก่แบบนี้ทั้งยังมีหลงฮานกู้ตงเซินขาใหญ่โลกมืดแบบนี้ด้วย นี่ไม่ใช่กำลังที่ตระกูลชั้นนำครอบครองอยู่เด็ดขาด พี่ใหญ่อีกฝ่ายใกล้จะส่งคนมาหาพวกเราที่นี่เจอแล้ว กลัวว่าพวกเราอยู่ต่อไม่ได้อีกเฉินจื้อหลี่พูดเสียงทุ้มคนที่เขาพามาครั้งนี้ล้วนเป็นทหารเกรียงไกรที่ปลดประจำการ ครอบครองความสามารถการสืบสวนอันโดดเด่นที่สุด แต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้คงแบกรับการเรียงแถวค้นหาที่เจาะลึกของตระกูลเย่ตระกูลจางเหล่านี้ไม่ได้ เฉินจื้อเหวินขมวดคิ้วขึ้น ได้ให้คนของนายรีบเก็บของเถอะอีกครึ่งชั่วโมงพวกเราออกเดินทาง พี่ใหญ่ทำยังไงกับแม่คนนี้ดี หรือว่าต้องพาไปด้วยตลอด เฉินจื้อหลี่อดมองทางเซี่ยเมิ่งเหยาไม่ได้ ตอนนี้เซี่ยเมิ่งเหยาเป็นตัวยุ่งยากจริงๆ พาไปก่อนเถอะ เฉินจื้อเหวินปวดหัวอยู่บ้างเห็นได้ชัดมากว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของเซี่ยเมิ่งเหยา ถ้าเขากล้าแตะต้องเซี่ยเมิ่งเหยา ไม่โดนจับได้ยังดีถ้าถูกค้นหาเจอคงเผชิญกับฉากสู้กันจนตายไปข้างแน่ รู้แบบนี้แต่แรกตอนนั้นไม่ให้พี่เจียวลักพาตัวหล่อนเข้ามาแล้ว เฉินจื้อหลี่พูดอย่างหงุดหงิดพอสมควร คำพูดเขาเป็นธรรมดามีความหมายไม่ทันการเท่าไร ตอนหวังเมืองหลงให้ลักพาตัวเซี่ยเมิ่งเหยา ใครๆต่างคาดไม่ถึงว่าเบื้องหลังเซี่ยเมิ่งเหยาจะผูกโยงกับผู้มีอำนาจมากขนาดนี้ เพราะคนเดียวทั้งเมืองชางโจวต่างเข้าสู่ความไม่สงบ คนหาเจอแล้วอยู่ที่เขตโรงงานทางตอนเหนือของเมือง เย่ไห่ถังโทรศัพท์เข้ามา ดีเดี๋ยวผมเข้าไป เฉินเฟิงรีบลุกขึ้น ดีที่สุดเร็วหน่อยอีกฝ่ายสังเกตถึงความไม่ปกติแล้ว กำลังเก็บข้าวของถ้าคุณไปสายเกรงว่าจะไม่เจออะไรทั้งนั้น เย่ไห่ถังพูดเรียบนิ่ง อืม เฉินเฟิงพยักหน้าออกไปข้างนอกทันทีแล้วมาถึงที่สนามหญ้าหน้าประตู ที่นี่มีเฮลิคอปเตอร์ เอ เอช หกสิบสี่ อาพาชีลำหนึ่งจอดอยู่เป็นเฮลิคอปเตอร์ของเซินหงชาง เพียงแค่หลังจากเมื่อคืนที่ได้ยินว่าเซี่ยเมิ่งเหยาโดยคนลักพาตัว เซินหงชางก็ให้คนนำเฮลิคอปเตอร์ขับเข้ามากลางดึกทันที จอดไว้ที่นี่ของเฉินเฟิงเตรียมพร้อมใช้งานทุกเวลา คาดไม่ถึงยังส่งมาใช้ได้จริง หลังนั่งบนเฮลิคอปเตอร์เฉินเฟิงตรงไปที่เขตโรงงานทางตอนเหนือของเมืองทันที ทหารจ้างลูกน้องของเฉินจื้อเหวินมีความรู้ความสามารถขั้นสุดจริง ถึงแม้เฉินจื้อเหวินจะให้เวลาครึ่งชั่วโมง แต่พวกเขาใช้เพียง ยี่สิบ นาทีก็เก็บของทุกอย่างเรียบร้อย โดยเฉพาะเช็ดร่องรอยทุกอย่างบนพื้นสะอาดหมดจด รถตู้ห้าคันจอดอยู่หน้าประตูสี่พี่น้องตระกูลเฉินกำลังเตรียมขึ้นรถ เวลานี้ท้องฟ้าบนศีรษะมีเสียงดังสนั่นลอยมา เฉินจื้อเหวินสีหน้าเปลี่ยนแปลงก่อน เขาเป็นคนหนึ่งที่ฝึกมาสูงสุดในบรรดาสี่คน เป็นหนึ่งที่โสตประสาทอ่อนไหวที่สุด ดังนั้นวินาทีแรกก็ได้ยินเสียงดังสนั่นของเฮลิคอปเตอร์แล้ว พี่ใหญ่เหมือนจะคนมาแล้ว เฉินจื้อหลี่เป็นคนที่สองที่พบเข้า หลังจากสิบวินาทีอาพาชีสีดำก็วนเวียนอยู่บนอากาศเหนือทุกคนราวกับนกอินทรีตัวผู้ ทหารจ้างสิบกว่านายลูกน้องของเฉินจื้อหลี่สูงใหญ่และมีความรู้ความสามารถด้านการรบมาก พวกเขาไม่กระสับกระส่ายไม่นานก็จัดแถวเรียบร้อย เฮลิคอปเตอร์คันนี้วนอยู่ด้านบนตลอดหมายความว่าอะไร ทำไม่ลงมา เฉินจื้อหลี่อดถามไม่ได้ เกือบจะตอนที่เขาพูดคำนี้จบประตูของเฮลิคอปเตอร์ถูกเปิดออก ภาพคนที่หน้าตาไร้ความรู้สึกปรากฏตัวที่ประตู ก้มมองสี่พี่น้องตระกูลเฉินที่พื้นลงมาจากที่สูงกว่า เจ้าหมอนี้เปิดประตูออกตอนนี้หมายความว่าอะไร หรือว่าเขาอยากกระโดดลงมาจากที่สูงร้อยเมตรโดยตรง เฉินจื้อหลี่ส่งเสียงหัวเราะไม่สนใจใยดีเท่าไร ความคิดของเขาเพิ่งจบลงเฉินเฟิงที่หน้าประตูกระโดดลงมาจากที่สูงร้อยเมตรโดยตรง ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือใดๆ ทั้งหมดฮือฮา ทหารจ้างสิบกว่านายลูกน้องของเฉินจื้อหลี่ตกใจจนลูกตาใกล้จะหลุดลงมา ตีพวกเขาให้ตายพวกเขาต่างก็นึกไม่ถึงว่าจะมีคนกล้ากระโดดลงจากกลางอากาศร้อยเมตรโดยตรง ไม่กลัวตนเองตกลงมากลายเป็นเศษเนื้อเหรอ หลบไปรีบหลบไป มีคนใช้ภาษาอังกฤษห่วยห่วยตกใจตะโกนดังเจ้าหนุ่มคนนี้กระโดดลงมาจากที่สูงร้อยเมตร ตนเองอยากตายแต่พวกเขาไม่อยากด้วย ท่าทางของเฉินจื้อหลี่ในเวลานี้ นั่นเรียกว่ายอดเยี่ยมเขานึกไม่ถึงเช่นกันตนเองเพียงแต่คิดเรื่อยเปื่อยแบบนั้น แล้วจะมีคนกระโดดจริงๆ ถึงหาที่ตายก็ไม่เอาแบบนี้มั้ง เฉินจื้อเหวินที่นิ่งสงบมาแต่ไหนแต่ไร เวลานี้ไม่สงบเท่าไรแล้ว ฉากตรงหน้านี้นำการโจมตีมาให้เขา ความจริงมากมายเหลือเกิน นั่นเป็นความสูงบนอากาศร้อยเมตร เทียบเท่ากับขนาดตึกสามสิบสามชั้น ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ